เออ
Swear up. We're going to show you something that you very rarely see in the U K.
โอเค
Bumpy roads.
นี่ค่ะ ทางมาทางลัดนะคะ ไปเลาะอีกแล้วค่ะ ทางลัดนะคะ ก็ทางนี้ก็จะเป็นเหมือนกับถนนมีแต่ฟาร์มนะคะ คล้ายๆกับไอ้ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนาะนี่จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ข้าวบาเร่นะใช่ไหมแต่แต่ for the big cereal เนี่ยเนี่ย
Wheat, yeah.
มีเสียไม่ใช่บอกข้าวบาเร่ไม่ใช่ข้าว นี่ค่ะ ถนนเล็กมากค่ะเล็กเนี่ย
Come on, pigeons, move! Pigeons! Pigeons are stupid.
คล้ายกับถนนหินแห่บ้านเฮาอ่ะนี่มือจะสั่นนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษทีเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่าแปลไม่ได้เอาไม้สั่นมาจ้า
A level crossing.
นี่ค่ะ เอามาดูนี่ อันนี้คืออะไร นี่ค่ะ ที่ที่บอกว่าอยากให้ดูเพราะว่าแป๋วมาอยู่อังกฤษ สิบแปด ปีแล้วนะคะนับตั้งแต่ สิบสิบหก
You getting out?
สิบเจ็ด สิบ เอ่อ แล้วทีนี้เพิ่งได้เห็นจ้ะ
I'll open the door for you.
เพิ่งได้เห็นนี่คือ อ่า ถนนข้าม มันจะมีประตูสำหรับข้ามมาทางรถไฟค่ะมีทางรถไฟ
Don't forget, show them the sign.
นี่ค่ะ
You've got to close the gate after you've finished.
นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้บอกว่า หยุด นี่ค่ะ
There's the sign there.
สีเขียวนะคะ สีเขียว Honey I'm do later.
Okay, well you won't see that later, we'll be over there.
Look like I'm not going to walk come back car in the get in the car isn't it?
Yeah, you can wait over there.
You just go open the gate, yeah.
You can walk across.
นี่ค่ะ I have to talk this first babe. Green light here.
Okay.
นี่ค่ะ สีเขียวคือสามารถเปิดประตูได้เพื่อจะเอารถข้ามนะคะ ต้องดูไฟด้วยนี่ แต่ประตูนี้ต้องเปิดเองปิดเองจ้ะ เห็นไหมนี่ค่ะ นี่คือทางรถไฟ รถไฟนะคะ
That way, Southport.
ไปเซาท์พอร์ตนะคะ
That way,
แล้วก็ทางนี้คือ
Wigan. You can walk across, I'll pick you up over there.
นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ คืออะไรคะ บอกป้ายบอกว่าอย่าลืมปิดประตู ข้ามขับถนนแล้วห้ามลืมปิดประตู <laughs> ว่าสันว่า นี่ค่ะ แล้วประมาณนี้ รถไฟ ทางรถไฟเนาะ แต่ก็เพิ่งเคยเห็นจ้า เพิ่งเคยเห็นนะคะ อยู่อังกฤษมาหลายปีก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ก็เลยถ่ายให้ดูเพื่อเผื่อบางคนไม่เคยเห็นเหมือนแป๋วก็จะได้เห็น
The first time for everything.
<laughs>
First time I've ever done this.
There, have you closed the gate?
And it says,
นี่ค่ะพ่อใหญ่ก็กลับไปเพื่อจะไปปิดประตูนะคะ ปิด gate นะคะ เพราะว่าคุณเปิดแล้วคุณต้องปิดค่ะ เปิดเองปิดเองจ้ะ ก็เลยแต่ก็เลยถ่ายมาให้ดู เผื่อบางคนอาจไม่เคยเห็นนะคะ <laughs> นี่จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ
Well,
แล้วก็ป้ายบอกว่า อย่าลืมปิดประตูนะ นี่เห็น ไหม
I've been driving in England and United Kingdom and all over Europe.
ทั้ง อือฮะ อือฮะ พ่อใหญ่ก็เพิ่งเคยเห็น ค่ะ
Never once have I had to do this.
เพราะทางนี้เป็นเหมือนกับทางคนทำสวน
See, can I just explain? Check that the lights are green.
อ่าฮะ
Open both gates.
อ่าฮะ
Check that the green light still showing. Cross quickly, close both gates.
อ่าฮะ
Stop done.
<laughs> โอเคค่ะ
Don't know what, like.